อันนี้มันเครื่องอหย่างครับเนี่ยขอเบิ่งจังหน่อยนะ
เอาเคียงคูโบต้าเขานี่ละสิบเอ็ดแต่
สิบเอ็ด ฮะ
เคียงสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแรงป่ะครับเนี่ยเดี๋ยวขอชมนะครับขอชมด้วย
แม่นแต่เป็นเคียง มันเป็นเคียงเก่า
พักกินน้ำจังน้อยก่อนป่ะไป
มันเป็นเคียงเก่าแล้วก็
ที่ ถ้าเกิดเป็นคูโบต้าแท้นี่มันที่ตอกโอ้แม่นยีหลีครับนี่แม่นยีหลี
แม่นบอกคูโบต้าแท้บ่
นะครับตอกแม่นอยู่นี่
โอ้
แม่น อี ที
อืมรุ่นเก่า
อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์บ้างเหรอแม่นป่ะ
เออ
อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้เครื่องทำตัวนั้นตัวนี้ซื้อไหมหรือว่าซื้อมือสองกันมาเนี่ย
ซื้อเก่าเขา
ที่
อืมเขายกออกจากรถอีแตนเขา
ขนาดโอ้สิเครื่องเครื่องคูโบต้าสิบเอ็ดแรง อี ที สิบเอ็ดแรง อ๋อป้าโซใส่เครื่องใหญ่ใช่เนี่ย
อ๋อมัน
มันมีสี่ก็เลยเอาเลย
มีซื้อเก่าซื้อตัว
ราคาตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่พอพอพอรู้ป่ะครับ
ซื้อเก้าพันห้า
เมียนบ่ ก็ซื้อได้ถึกนะครับเนี่ยเครื่องสิบเอ็ดแรงไหม โอ้ดีๆครับดีๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประจำเด้อครับ
นี่เปลี่ยนแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนทำว่าได้ดึงน้ำซ้ำเนี่ย
เออ เฮ็ดนาปีกับเปลี่ยน
เปลี่ยน
เฮ็ดนาปังกับเปลี่ยนไม่ต้องไปเสียดายเด้อ
แมน เปลี่ยน
นะครับไม่ต้องไปเสียดายค่าใช้จ่ายเดี๋ยว พังมานี่มัน นะครับ พังมาเนี่ยมันซ่อมยากเสียดายโอ้บางคนนี่ นะครับใส่จนพังเติมน้ำมัน
อย่างเดียวสิ
เครื่องเครื่องอย่างเดียวมันเหนียว
เพิ่ม เหนียวมันเหนียว
คือแล้วก็เครื่องเครื่องมันหนัก
นี่ตัวอยู่บ้าน
ป้าโทสิบเอ็ดแรง อีทีนะครับนะอีทีสิบเอ็ดแรงนะ
แม่อีทีสิบเอ็ดแล้ว
โอ้ซื้อมาเก้าพันเนี่ยซื้อมาถือได้ครับเนี่ย
ซื้อก็พันห้าร้อย
ที่
เขาว่าหมื่นหนึ่งก็เลยต่อได้ห้าร้อย
โอ้ครับครับยกยกลงจากรถอีแตน รถรถอีแตนนะครับเนี่ย แรงขนาดนี้เนี่ยสิบเอ็ดแรงเนี่ย โอ้ดึงสบายเลยท่อใส่ท่อขนาดเท่าไหร่ครับ
ท่อหนาของเขาหมดแล้ว
ท่อหนาหก หนาหกความยาวเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดหกคูณสิบแปดองค์มาตรฐานครับ สูบน้ำหกคูณสิบแปดนี่วูบเดียว ครับทันใจลายหน้าลายไปเลยครับเนี่ยนะ
โอ้น้าก็หลายทุ่งอยู่เฮ็ดทางเพิ่นน้ำ
ดีเฮ็ดให้ไหลมองดิ
<laughs> เออ
โอ้นี่ครับนี่นี่การบำรุงรักษา นะครับอืม กองดีเซลครับนี่กองดีเซล
เออคนนี้
ครับครับนี่ นะครับโอ้แจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สิบเอ็ดแรงถอดลงจาก รถอีแตนนะ
แม่น
เอามาใส่ไอ้หางหาง
ใส่ เอามาใส่
รถไถ
เอามาใส่เครื่องปั้นน้ำ
เครื่องปั้นน้ำนะครับที่นี่ก็ยกจากเครื่อง ไอ้ทางรถไถเห็นปะลงทางไหน
บ่มีหาง
ผมมีหางใส่อ๋อใส่ชั้นทีเลย
มีแต่ อย่างสิเลย
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ๋อเป็นแท่นนะครับเนี่ยผมก็ผมนึกว่ายกออกมาแล้วก็จะเก็บบ้านอ๋อเป็นแท่น โอ้ดีหลายครับเนี่ย
เนี่ย
โอ้เห็ดแบบลาดนะครับเด้อ
เนี่ยแทนมันเขาเจาะไม้ไผ่แล้วสุบเขาป้องเนี่ย
ดี ดี
สุบเขาป้องนี่แล้วเขาก็เฮ็ดเจาะไปอีกป้องนึงตอกหลักเสียบตรงเนี้ย
นะ เออเห็ดคือยังผมตัวเนี่ยเวลา
เออ
วางลงแต่ของผมมันมีล้อ
อืม
อันนี้เอาใส่รถ ลากน้ำมา
แม่
โอ้ดีดีครับดีเฮ็ดสินะครับเด้อ หายได้แท้
จังว่าบ่กล้าไว้
เครื่องเนี่ยหายได้แท้ครับเพราะว่าทั้งพูดมันออกได้หลายทิศทาง
แม่น
นะครับเพื่อนมันเอื้อนขุดขุดหัวสร้างมาครับมันน่ะ
แม่นแม่น
โอ้ขุดหัวสร้างออกได้หลายทิศทางครับพี่น้องยก กันสองคนเนี่ยรถสามล้อพ่วงมาจบเลยครับเนี่ย
เออ
เอาไปขายหมื่นนึงก็ได้น่ะเครื่อง
แม่
สิบเอ็ดแรงสบายนะครับสบายสบายเลยนะครับเนี่ยสิบเอ็ดแรงของแท้ครับนี่ตอกต้องดูโค้ดนี่จะแตกมุมหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อืม ตอบเลยติ
ครับบางคนเครื่องก๊อปเครื่องอย่างนี้
ถ้ามีของปลอมบ่บ่เข้าแม่นบ่บ่ตอบเลยติ
ตอกอยู่หักความคมสิบ่บ่แม่นเจ้าถ้าเบิ่งเอาไปล่างเอาผ้าเอาเอาผ้าชุบน้ำเนี่ย
เสร็จเลยติเสร็จ
เฮ็ดเบิ่งเนี่ยมันสิคมขนาดเลย
โอ
แตก้ต่างถ้าเกิดเป็นของก๊อปนี่ตอกบ่งามดอกครับ มันมีมันมีของของก๊อปอยู่ครับ ของก๊อปนะนี่เครื่องคูโบต้าเฮ็ดเลียนแบบจริงๆนะครับนะ
อืม
นะครับ นี่คือเครื่องสิบเอ็ดแรงของพี่น้องเขาใช้ในการทำนานะครับนะ
แม่น
ทำนาแล้วก็เฮ็ดเป็นแท่นนี่เฮ็ดเป็นแท่นไปยกลงวางลงดิครับเนี่ยโอ้
แม่น
โอ้ยากเติบแล้วครับนี่เพราะว่าหมองนี้มันบ่มีหมองออกเนี่ย
เออเฮาจมออกจากนี่ละแม่นจมออกนี่เลย
แม่นบ่ จุ่มออกตีนโอ้หนักเติบแล้วครับเนี่ย
หนักหนัก
โอ้เนี่ยเนี่ยคันเป็นแบบเปิดเลยหมองนี้เอาหมองนี้ออกก็ได้เนี่ยจะได้ลงง่ายๆเนี่ยนี่ออกนี่
บ่ บ่บ่
ดี
บ่ได้ออกมันนี่ที่เฮ็ดแบบจังหวะนี่ละแบบทั้งตัวนี่ละเออ
ดีลากเอานะ เฮ็ดล้อคือผมเด้อ
เฮ็ดล้อจั่งซั้นเลย
ครับเฮ็ดล้อคือผมเคลื่อนย้ายสะดวกใส่นี่ใส่หางรถมอไซค์นี่ลาก
เออนี่ล่ะ
สบายว่าเจ้าว่า
เออสบาย
โอ้ดีหลายครับนี่ผมมาดึงจะเศร้า ตอนแรกเข้าบ้านนะครับ
ดีหลาย
นะครับตอนแรกเข้าบ้านยกเว้นว่าช่วงเขาเฮ็ดนาเขาต้องมานอนดึงน้ำก็อีกอีกแบบหนึ่งครับ
อืมคันเฮานานี่เฮาก็ไว้พี่เฮ็ดแล้วๆเฮาก็
เออ นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับนะ
แบบหนึ่ง
โอ้เนี่ยครับนี่คือเครื่องของพี่น้องเขานะครับทำไร่ทำนาตอนนี้ใส่ปุ๋ยยังครับตอนเนี้ย
ใส่แล้ว
ดี
เรียบร้อยงามแล้วเพียงปีแล้วตัวน่ะ
โอ้ดีมากดีห้วยขึ้นเร็วผมเนี่ยฮะ
โอ้มันหวานก่อนซำนี้เนาะ
ดีครับครับครับเอาครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุขคนครับพี่น้องเนาะโชคหมานสุผู้สุขคนนะพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับ
ไป